ับสบายดีเบิ้ลดูสุกคนเนาะนี่ปาเมนถิ่นน้ำพาพี่น้องไปพากกอดทานอยู่หน้าดงเนาะเรื่อว่ากำลังสีเดินทางไปเนาะไปไปพี่น้องไปวนนุ่งกันเนาะพิธีเผาทานจริงแล้วตอนนี้จริงแล้ว Thank you. าพี่น้องมาในห้องกับมะหอดม,งทม,ทดมองทมทานแล้วหลังจากขี่รถไทมาหอดหน้าดงเนาะหอดดงทมทานเนี่ยมันเนาะนี่กัดเนี้ยเบอกหรี่นี่เป็นบุนพีิบาเนี่ยถ้าลุยปุ๊หุ่ยขอบนลยครับนี่เนาะ ทางผูกกับทงหน้าเนาะพงุมีแต่หน้าหายง่ายเรากับมาหอดเนาะตอนนี้กันเกิดท่านเขาเกิดไฟเนาะเลยต้องเอานำพดก่อนเนาะจังจะค่อยเก็บข่าวกระสอบได้เนาะมันเย็นก่อนมากกัหลายคนเนาะวันนี้เนาะเอามาเอาท่านเนาะหลังจากมาทิมมาท้มมาแล้วเนาะซองเสมอเนาะ ว่าก่อนตอนนี้รู้สึกก็จะมีซ่องกากมาถ่ายทำด้วยนะฮะซ่องกากจริงฮะยังมีคนติดตามคนหนึ่งก็ไม่ได้ฮะตัวนี้อยกับกำลังยืนท่ายเนะเาะจะนอนกับชิได้เก็บทานเนะาะข่าก็สอบอให้ทานมันเดี๋ยวว่ามันเกิดไฟเนาะทาน์ท่าหายมันดาวปนก่อนเราจะค่อยเก็บเนาะอบอลินนะเออเนี่ยมึงมาแน่เนาะมึงบรรยากาศเ,เลยแน่โฟม มันกันหลายคนเนาะไอเขาแน่เขาก่อนสิทำเหี้ยเลยอ่ะพี่น้องวันนี้บ้าแม่นกมาวหอดอีกมอนเดิงเนาะทีทมทานไหนเนาะเด้อมหอดแล้วเนาะคือเห็นโจกำลังจะมาควัดเนาะ ไอ้นอะเหมือนละกเขาังมากรังจ่อเต่าที่สามเนาะยังอีกสองเต่าเนาะยังสินได้พ้ากันกับบ้านซู้ว่าเก็บใส่กระสอบแล้วไฟเกิดไฟเนาะก็เลยถอดไม่ตอนนี้ก็นั่งถาให้ท่าน หมอนห้เรื่องหายทานหินเท่งนั้นเนาะใส oh. ่กำลังหดหนามใส mm hmm. เบบ่เก็บบันนี่ก็เก็บบันนี่ก็จะพากันเมื่อเนาะ